สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียจะพาไปลุ้นเงินรางวัล ห้าหมื่น นะครับ กับ app True Money นะครับผม ตอนนี้คือเฮียเข้ามาที่ app True Money แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ True Money มีกิจกรรมลุ้นรางวัลนะครับผมก็ฉลองคลายล็อกดาวน์แจกโชค ห้าพัน นะคะเอ้ยแจกโชคแจกโชค ห้าหมื่น นะครับ รีบลุ้นเลยนะครับ โอเค พอเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะฮะจะมีเมนูลุ้นกิจกรรมลุ้นรางวัลนะครับแล้วก็จะมี เมนูแรกนะครับ ฉลองคลายล็อกดาวน์แจกโชค ห้าหมื่น นะครับ กดเข้าไปเลยครับ โอเคครับ ก็จะเป็น รูปสนุกของรางวัลง่ายๆนะครับ เลือกของรางวัลที่ชอบนะครับ โอนเงินหนึ่งสตางค์รับเงินคืนทันที ประกาศผลผู้โชคดี หนึ่ง ตุลาครับ ตอนนี้เหลือเวลาระยะเวลานะครับ รูปสนุกนะครับ อยู่ สอง วันนะฮะ สองชั่วโมงนะครับผม ก็สำหรับคนที่ สนใจนะฮะ ก็เดี๋ยวเฮียจะลองนะครับลุ้นหนึ่งอ่าหนึ่งร้อยบาทดูนะครับ อ่าหนึ่งสตางค์ อ่าทำรายการโอนเข้าหมายเลขบัญชี True Money ที่ระบบไว้ แล้วก็ในหน้าต่อไปทันทีกดโอนเพื่อลุ้นรางวัล โอเคครับ เรากดเข้าไปโอนเงินไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็กดยืนยันครับโอน โอเคครับ แค่นี้เองนะฮะ ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้ทำการ ลุ้นรางวัลนะครับหนึ่งร้อยบาทกับ True Money แล้วนะครับผม ยังไงก็สำหรับคนที่จะร่วมรายการนี้ได้นะครับร่วมสนุกรายการนี้ได้จะต้อง อ่ามี อะไรล่ะ app True Money นะครับ แล้วก็มีเงินอยู่ในแอปพลิเคชันนะครับหนึ่งสตางค์นะฮะ อย่างน้อยต้องโอนเข้าไปนะครับ ให้เขาแล้วก็เขาจะโอนกลับมาให้เราทันทีนะครับ หลังจากนั้นพอเราก็เข้าเล่นเมนูนี้นะครับ แล้วก็ได้ร่วมสนุกได้ลุ้นเงินหนึ่งเอาร้อยบาทนะครับกับ app True Money นะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ